เอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะ รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะแหมวันนี้เหงาจังเลยอะจิ๊กซอว์ก็ทิ้งเราอะคุณผู้ชมยังทิ้งเราอีกคุณผู้ชมคะโทรมาพูดคุยกับเราได้นะคะ วันนี้เราอยากรู้จังเลยว่าคุณมีเคล็ดลับยังไงที่จะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ร่วมพูดคุยกันได้ในสายสดในรายการของเรานี่แหละที่หมายเลข 02 936 ค่ะ 3202 แล้วก็ 02 936 3203 นะคะ 2 เบอร์นี้ขึ้นให้เราที่หน้าจอนะคะ ร่วมพูดคุยกับเราได้โทรมานะรออยู่นะคะ เอาละค่ะ หรือว่าจะส่งเป็นประเด็น SMS มาก็ได้ค่ะ เพียงแค่พิมพ์ BP ตัวใหญ่นะคะ ตามด้วยเคล็ดลับในการที่คุณจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ และส่งมาที่หมายเลข 4890011 ค่ะ ก็ลุ้นรับเป็นของรางวัลเครื่องสำอางจาก BSC นั่นเองนะคะ เอาล่ะ ในระหว่างที่รอสายคุณผู้ชมอยู่ดูนะจะมีใครใจดีนะคะ โทรมาเป็นเพื่อนคุยกับขวัญบ้าง เรามาพูดคุยถึงเคล็ดลับของหญิงสาวคนหนึ่งดีกว่าที่ได้รับขนานนามเป็นอัจฉริยะหญิงของประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งที่สำคัญนะคะ ถือว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งในวงการของการศึกษาไทยก็ว่าได้กับเธอคนนี้ค่ะ คุณวนิสลาเรส หรือว่าหนูดีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหญิงเก่งของไทย ปัจจุบันนี้เนี่ยมีวัยประมาณ 30นะเขาเรียกว่า 30 กำลังแจ๋วเลยนะคะ หลายๆ คนอาจจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากับชื่อ หรือว่าหลายๆ คนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับภาพนะคะ เดี๋ยวเรามีภาพมาให้ชมกัน ถึงความสวยของเธอนี่คนนี้นั่นเองนะคะ น่ารักมากเลย เขาบอกว่าหลายๆ คนนะคะรู้จักกับเธอมาจากการที่เธอเนี่ยได้ไปออกรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัจฉริยะข้ามคืน หรือว่าจะเป็นรายการจับเข่าคุยนะคะทำให้เธอเนี่ยดังแบบว่าแทบข้ามคืนเนี่ยดังได้เร็วมากและที่สำคัญทำให้หลายๆ คนในประเทศไทยรู้จักกับเธอมากยิ่งขึ้น แต่ว่าจะแปลกประหลาดใจมากกว่านั้นค่ะ ถ้ามารู้ถึงประวัติของเธอ หรือว่าความเก่งกาจของเธอนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของเธอมาร่วมพูดคุยกันนะคะ โดยที่ขวัญเนี่ยไปสืบหาข้อมูลมาว่ากว่าจะได้ถึงวันนี้ วันที่หลายๆ คนได้รับขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะหญิงของไทยเนี่ย เธอผ่านพ้นและต้อง ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคอะไรมาบ้างนะคะ มาดูประวัติของเธอบ้างดีกว่านะคะ คุณหนูดีเนี่ยเขาจบปริญญาตรีเกียรตินิยมค่ะทางด้านครอบครัวศึกษา จากมหาวิทยาลัยแมรี่แลนด์คอลเลจพาร์คจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ และยังจบด้านปริญญาโทนะคะ เกียรตินิยมทางด้านวิทยาการทางสมองของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งแหมถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ1ใน 5 ของโลกเลยทีเดียวของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ปัจจุบันเนี่ยเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นที่ปรึกษาด้านอัจฉริยภาพเพียงคนเดียวของประเทศไทยโหยเท่มากเลยนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่หลายๆ คนเนี่ยจับตามองแล้วก็ลุ้นเป็นกำลังใจคอยเชียร์ของเธออยู่นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเธอยังเป็นผู้ชนะล้านที่ 15 ในรายการอัจฉริยะข้ามคืนอีกด้วย และยังเป็นประธานกรรมการบริษัทอัจฉริยะสร้างได้จำกัดค่ะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนวนิสานะคะ แล้วก็เป็นผู้นำเสนอแนวคิด คนทั่วไปก็สามารถสร้างและฝึกฝนให้เป็นอัจฉริยะได้เช่นกัน กับหนังสือที่มีชื่อว่าอัจฉริยะสร้างได้แหมฟังดูแล้วดูว่าเธอเนี่ยประวัติเธอเนี่ยเยี่ยมเลยนะคะแต่ว่ากว่าจะประสบความสำเร็จเป็นเธอเป็นคุณหนูดีอย่างที่หลายๆคนรู้จักกันแบบทุกวันนี้เนี่ยเบื้องหลังความเป็นมาครอบครัวก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่งคุณหนูดีก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่า พื้นฐานที่คุณแม่สร้างให้เนี่ยก็คือการตั้งโรงเรียนวนิสาซึ่งตั้งขึ้นโดยคุณแม่นะคะเป็นคนปลูกสร้างแนวคิดให้กับเธอค่ะโดยมีเอกสารชื่อว่าปฏิรูปการเรียนรู้ผู้เรียนสำคัญที่สุดของคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการพ.ศ. 2543 คุณหนูดีบอกว่าดิฉันเนี่ยไม่เชื่อวิธีที่โรงเรียนส่วนใหญ่ทำอยู่เนื่องจากว่าเป็นการจับเด็กมาอยู่ในที่แล้วก็เหมือนกับเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ของเด็กจริงๆเราต้องบอกว่าไม่อยากจะใช้คำนี้นะคะคุณหนูดีบอกว่ามันอาจจะดูเป็นคำที่แรงไปแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเป็นการที่นำเด็กมารวมกันโดยที่ไม่ให้เขาได้มีการแสดงอิสรภาพหรือว่าไม่มีการแสดงความคิดใดๆในการเรียนรู้เลยโชคดีที่ว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยวางพื้นฐานความคิดมาให้ตั้งแต่เด็กโดยการริเริ่มเปิดโรงเรียนในการสอนหนูดีคนเดียวก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการลองเก็บสถิติต่างๆนะคะว่าเป็นการลองถูกลองผิดว่าวิธีการไหนที่จะทำให้เด็กนั้นเข้าใจและสามารถเรียนรู้อย่างมีความสุขและเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้กับเด็กด้วยทำให้เด็กเนี่ยไม่ต้องมานั่งท่องกอไก่ขอไข่จนถึงฮอนกฮูกแต่ว่าให้เด็กเนี่ยมีแนวคิดแบบอิสระค่ะกล้าที่จะถามซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่มีใครสนใจแต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการบอกหลักสูตรเผยแพร่หลักสูตรออกไปในที่ต่างๆอย่างเช่นอย่างวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็จะมีการพาเด็กเนี่ยไปดูสวนไปชมธรรมชาติแล้วมีคนสนใจมากขึ้นมากขึ้นก็ส่งลูกหลานมาเรียนกันมากขึ้นนะคะพอโตขึ้นมาค่ะคุณหนูดีเล่าให้ฟังว่า คุณหนูดีเนี่ยก็ย้ายโรงเรียนมาเรียนที่โรงเรียนสตรีล้วนแต่ปรากฏว่าเธอเนี่ยไม่สามารถเข้ากับระบบการศึกษาได้เพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เธอเรียนรู้มาในสมัยประถมกับมัธยมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวนทางกันเธอก็เลยขอคุณพ่อคุณแม่ค่ะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศก็คือที่มหาวิทยาลัยแมริแลนด์ที่ประเทศอเมริกานั่นเองนะคะก็มีการเรียนจนจบนะคะหลังจากนั้นก็มีการต่อโทซึ่งก็ประจวบเหมาะพอดีค่ะที่ได้มีแนวคิดของ professor ของ Howard Gardner ที่บอกว่าคนเราเนี่ยมีความอัจฉริยะที่แตกต่างกันไปไม่จำเป็นว่าต้องเรียนเก่งเสมอไปนะคะก็สามารถที่จะสร้างความเป็นอัจฉริยะนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะก็เขาบอกว่าพอทราบว่าทางมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเปิดหลักสูตรปริญญาโทเกี่ยวกับสมองซึ่งเป็นหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรแรกของโลกเลยทีเดียวเลยทำให้คุณหนูดีเนี่ยสนใจนะคะสนใจก็เลยเข้าไปศึกษาระบบนี้ แล้วก็ตัดสินใจนะคะที่ร่ำเรียนจนจบแล้วก็เอามาเปิดเป็นบริษัทอัจฉริยะสร้างได้ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยก็ให้คำปรึกษาใน3ส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักสูตรโรงเรียนการ training ครูหรือว่า training ผู้บริหารนะคะเพราะว่า3สิ่งนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้การศึกษานั้นพัฒนาไปไกลส่งผลให้เด็กนักเรียนมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความรู้ทางวิชาการมากขึ้นด้วยนะคะปัจจุบันนี้นะคะเธอก็เป็นที่ปรึกษาการพัฒนาศักยภาพองค์กรต่างๆของหลักสูตรเกี่ยวกับการสร้างความอัจฉริยะในครอบครัวแล้วก็เปิดสัมมนาให้กับบุคคลทั่วไปค่ะเอาละค่ะมีสายโทรเข้ามาจากทางบ้านใช่ไหมค่ะเดี๋ยวเรามาทักทายสายจากทางบ้านกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ขวัญค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องอะไรคะ
อ๋อชื่ออ้อค่ะ
น้องอ้อน้องอ้อตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
อ๋ออยู่ที่บ้านนะคะ
อยู่ที่บ้านบ้านอยู่จังหวัดอะไรคะ
อ๋ออยู่กรุงเทพอะค่ะ
อยู่กรุงเทพตอนนี้เป็นยังไงตรงนู้นฝนตกไหม
อะไรนะคะ
ที่นู่นฝนตกไหมคะอยู่เขตไหนของกรุงเทพเอ่ย
อยู่บางกะปิค่ะ
อยู่บางกะปิอุ๊ยใกล้เลยใกล้กับบ้านพี่มากเลยบ้านพี่อยู่แฮปปี้แลนด์
อ๋อค่ะก็ใก
อยู่ใกล้กันไหม
ล้ใกล้ใกล้ๆกันค่ะ
ใกล้กันใช่ไหมคะเมื่อวานฝนตกหนักมากเลยที่สตูที่บางกะปินี่ฝนตกหนักไหมคะ
ก็ตกหนักเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะเอาล่ะวันนี้เรามีประเด็นในการพูดคุยกันว่าคุณมีเคล็ดลับยังไงในการที่จะทำชีวิตให้ประสบความสำเร็จตอนนี้น้องอ้อเรียนหรือว่าทำงานอยู่คะหรือว่ามีครอบครัวแล้ว
อ๋ออ่ามีครอบครัวแล้วค่ะ
มีครอบครัวแล้วงั้นจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความสำเร็จในเรื่องไหนดีล่ะเรื่องเรียนเรื่องงานหรือว่าเรื่องครอบครัว
เรื่อง พูดถึงเรื่องธุร เรื่องธุรกิจแล้วกันค่ะธุรกิจ
ธุรกิจเนาะทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะ
อ๋อเหรอดีจังเลยดีจังเลยแล้วมีเคล็ดลับในการบริหารธุรกิจยังไงคะให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ก็ขยันแล้วก็อดทนนะคะ
โอ้โหขยันแล้วก็อดทนเนาะ
แล้วก็ ค่ะ
เป็นเคล็ดลับง่ายๆเนาะแต่ว่ากว่าจะทำได้นี่ก็ลำบากเหมือนกัน
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะที่ผ่านมามีปัญหาอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ
ก็มีช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็มีค่ะก็เงียบเหงาซบเซามาบ้างเหมือนกัน
อืม อืมแต่ก็คงได้กำลังใจดีและที่สำคัญก็คือยึดมั่นหลักการในการทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ2ข้อนี้ เลยทำให้ชีวิตเนี่ยผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะก็ต้องอดทนเป็นหลัก
เอาล่ะค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เชื่อว่าคุณอ้อเนี่ยคงจะเป็นกำลังใจให้อีกหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะที่กำลังมีปัญหาหรือว่ากำลังทำธุรกิจหรือว่ากำลังเรียนหรือว่าอยู่ในช่วงเวลาไหนของชีวิตก็แล้วแต่นะคะยังไงขอบคุณคุณอ้อมากนะคะแล้วเดี๋ยวพูดคุยกันใหม่วันอื่นนะ
<laughs> ขอถามนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะมีพิธีกรที่พี่นุกอะค่ะไม่ทราบว่า
คุณนุกเหรอ
เห็นไม่เห็นเลยเพราะว่าดูเพลินดูรายการดูดวงด้วยอะค่ะเห็นพี่เขาหายไป
อืม ค่ะตอนนี้คุณนุกไปปฏิบัติภารกิจเฉพาะกิจนะคะทำไมอ่ะไม่ชอบพี่เหรอ
นะคะ อ๋อชอบค่ะไม่แต่เห็นหายไปแต่พี่
ได้ช่วงนี้ก็จะสลับกันนะคะจะมีพี่ขวัญมีน้องจิ๊กซอว์แล้วก็มีคุณนุกอาจจะกลับมาบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่คุณนุกจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องด้านการตลาดนะคะ
ชอบค่ะ อ๋อค่ะนึกว่าหายไปไหน
คิดถึงใช่ไหมเดี๋ยวฝากบอกคุณนุกให้
ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะนะคะโอ้โหเคล็ดลับง่ายๆของคุณอ้อนะคะก็อดทนขยันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเชื่อว่าคุณอ้อน่าจะใช้วิธีการนี้เหมือนกันแต่ไม่ได้บอกกับเราคือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะจะทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้อะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้ไม่ได้บอกไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณหนูดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เธอเล่าให้ฟังนะคะแลกเปลี่ยนกันว่าในช่วงเวลาที่เธอรอคำตอบจากที่ฮาร์วาร์ดนะคะเพราะว่าการที่หลายๆคนเนี่ยก็ต้องอยากเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของโลกใช่ไหมคะซึ่งโรงเรียนแมริแลนด์ของเธอเนี่ยติดอันดับ1ใน25แต่ว่าฮาร์วาร์ดเนี่ยถือว่าเป็นติดอันดับ1ใน5ของโลกเลยทีเดียวที่หลายๆคนเนี่ยต้องเข้าไปนะคะที่อยากจะเข้าไปและมีความฝันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยนี้นะคะเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยได้มีการเข้าไปสมัครทำเป็นจดหมายสมัครไปนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับผลอะไรตอบกลับมายังไม่ได้รับคำตอบอะไรกลับมาแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งค่ะเธอได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของ เหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศไทยทำให้มุมมองความคิดของเธอเปลี่ยนนะคะซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีก่อนที่จะเข้าไปเรียนต่อปริญญาโทที่ฮาร์วาร์ดนะคะเธอก็บินกลับมาที่ประเทศไทยค่ะมากับน้องสาวนะคะซึ่งน้องสาวของเธอเนี่ยก็อยากไปเที่ยวที่หาดป่าตองก็เลยขับรถไปเที่ยวกันแต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะลงเล่นน้ำและสุดท้ายเปลี่ยนใจค่ะก็เลยไปปีนเขากันก็เลยทำให้รอดพ้นจากเหตุการณ์สึนามิมาได้ปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยคุณหนูดีก็อยากที่จะช่วยสังคมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะเธอก็เลยอาสาไปเป็นล่ามในการแปลภาษาแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลที่พังงาถึง3วันจากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเธอก็เลยกลับไปเขียนแนะนำตัวส่งไปที่ฮาร์วาร์ดใหม่หมดเลยนะคะแล้วก็นั่งเขียนวิเคราะห์ระบบการศึกษาไทยผ่านทางเหตุการณ์สึนามิซึ่งคุณหนูดีก็เลยบอกว่าเคยเรียนที่โรงเรียนไทยก็รู้ว่าเวลาปกติเนี่ยโรงเรียนไทยเนี่ยไม่ได้สอนให้คนใช้ศักยภาพสมองอย่างเต็มที่คนไทยก็เลยไม่ได้ถูกฝึกกระบวนการคิดเลยทำให้ไม่มีการสร้างสรรค์นวัตกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสนใจที่จะเรียนหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของสมองจะได้นำมาใช้ในการฟื้นฟูแล้วก็ปฏิรูปเปลี่ยนแปลงการศึกษาในไทยนะคะเธอก็ร่ายไปนะคะจนกระทั่งสุดท้ายเธอก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนที่ฮาร์วาร์ดและจบปริญญาโทแล้วก็เป็นคุณหนูดีที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสมองนี้จนได้ แม่ฟังดูแล้วนะคะช่างเป็นผู้หญิงที่เก่งจริงๆนะคะรายการผู้หญิงคิดเป็นแล้วก็ขวัญเนี่ยก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะนำข้อคิดของเธอมานะคะจริงๆแล้วคุณหนูดีเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่ใช่คนเก่งนะแล้วเธอก็ไม่ใช่คนฉลาดด้วยแต่ว่าเธอเป็นคนที่หมั่นฝึกฝนแล้วก็ใช้ศักยภาพสมองอย่างเต็มที่แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่อยู่รอบข้างนำมาใช้ในการปรับคิดนะคะปรับวิธีการคิดปรับแนวความคิดรวมถึงใช้ในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วยเธอมีเคล็ดลับมาฝากนะคะ7ข้อง่ายๆสำหรับใครที่อยากเรียนเก่งนะคะโดยที่ไม่จำเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจะต้องมียีนหรือว่าต้องมี DNA ที่เก่งเสมอไปสามารถที่จะพัฒนาได้หลักการ7ข้อง่ายๆมากเลยนะคะเธอได้นำมาแลกเปลี่ยนกันดังนี้ ข้อแรกนะคะเธอบอกว่าให้พกนะคะปากกา12สี อย่างเช่นพวกปากกาเขาเรียกว่าเป็นนะปากกาสีเมจิกหรือว่าเป็นตัวลายนะคะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวเน้นข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะให้มีสีอย่างน้อย12สีนะคะถ้ามากกว่านั้นได้ยิ่งดีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นทฤษฎีค่ะเขาบอกว่าสีเนี่ยจะสามารถเพิ่มการจดจำเนื้อหาต่างๆได้มากกว่าสีน้ำเงินที่เราเขียนปกติเวลาเราเขียนเราใช้สีน้ำเงินหรือว่าสีดำเขียนใช่ไหมคะมันก็จะเป็นพืชไปแต่ว่าการที่เราใช้สีเนี่ยมันจะทำให้สมองของเราเนี่ยรับรู้แล้วก็แปลภาษาได้ดีกว่านะคะขั้นตอนที่2ก็คือว่าให้รู้จักใช้สมุดโน้ตแล้วก็พกติดตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าไม่มีการใช้จะดีมากกว่านั้นถ้าเป็นการใช้สมุดที่ไม่มีเส้นนะคะเพราะว่าลายเส้นนั้นเหมือนกับเป็นการจำกัดความคิดของเราเนี่ยให้อยู่ในกรอบแต่ถ้าเกิดสมุดโน้ตนั้นไม่มีเส้นเนี่ยเราจะสามารถขีดเขียนหรือทำเป็น mind mapping หรือว่าทำเป็นรูปภาพและสมองของเราเนี่ยจะจดจำได้ดีมากขึ้นนะคะข้อที่3ค่ะก็คือให้บันทึกรูปแบบความคิดหรือว่าสิ่งที่เราจะจดจำเนี่ยให้อยู่ในลักษณะของรูปภาพ mind mapping นะคะหรือว่าเป็นรูปตัวการ์ตูนต่างๆเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยจดจำได้ดียิ่งขึ้นข้อที่4นะคะควรที่จะพก MP3 เอาไว้เพื่อที่ว่าจะทำการอัดเสียงนะคะและในเวลาที่เราว่างจากการทบทวนตำราเรียนเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาฟังได้ว่าอาจารย์เนี่ยเขาสอนยังไงในคาบนะคะหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรต่างๆที่อาจารย์ให้เราเอาไว้แล้วเราลืมเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดทบทวนกันได้ข้อที่5ก็คือเอาใจครูเอาใจใส่วิชาที่เรียนนะคะเขาบอกว่าไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไปเอาใจประจบประแจงคุณครูที่สอนเรานะเพียงแต่ว่าให้เราเนี่ยทำตัวสบายๆแล้วก็ให้เราเนี่ยทำตัวให้เป็นที่รักของครูนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความคิดว่าเรามีความสุขที่จะไปเรียนวิชานั้นๆถึงเวลาเนี่ยเราก็จะไปเรียนอย่างมีความสุขทั้งด้านความคิดทั้งด้านจิตใจแล้วก็สมองของเราก็จะปลอดโปร่งรับข้อมูลข่าวสารได้มากขึ้นด้วย ข้อที่ 6 ค่ะเขาบอกว่าให้พูดคุยกับปากกาก่อนสอบฟังดูแล้วงงๆปากกาหนึ่งด้ามเนี่ยนะคะเขาบอกว่าการที่เราพูดคุยกับปากกาเนี่ยก่อนที่เราจะสอบหรือก่อนที่เราจะเขียนรายงานหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยค่ะมันจะเป็นการเพ่งสมาธิและในช่วงเวลาที่เราเพ่งสมาธิเนี่ยค่ะสมองของเราเนี่ยก็จะลำดับเหตุการณ์ลำดับในเรื่องของความคิดแล้วก็ตัวอักษรให้เรากลั่นกรองแล้วก็มาเขียนเป็นรายงานหรือว่าเขียนข้อสอบได้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับใหม่นะคะซึ่งขวัญก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันเดี๋ยวจะลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะแล้วข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือว่าให้นั่งหน้าห้องคนไทยนะเขาบอกว่ามาก่อนนั่งหลังมาช้านั่งหน้าห้องแต่ว่าหลักการนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะใครที่มาก่อนเนี่ยต้องรีบไปนั่งหน้าห้องเพราะว่าการที่เรานั่งหน้าห้องเนี่ยสมาธิของเราเนี่ยจะจดจ่อกับคุณครูมากขึ้นหรือว่าอาจารย์มากขึ้นและที่สำคัญระดับเสียงเนี่ยจะได้ยินได้ชัดเจนขึ้นยิ่งเรานั่งอยู่ห่างออกไปมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้ระดับเสียงของเราเนี่ยระดับเสียงของคุณครูท่านเนี่ยลดลงนะคะแผ่วลงทำให้สมองของเราเนี่ยไม่ได้รับการรับรู้มากขึ้นนะคะประสิทธิภาพของสมองก็จะรับรู้ได้น้อยลงนี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ7ข้อ7อย่างที่จะทำให้คุณนั้นมีอัจฉริยภาพและที่คุณสามารถสร้างอัจฉริยภาพของคุณได้ด้วยตัวของคุณเองเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าขวัญมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ไอเดียบรรเจิดพร้อมกับพืชผักผลไม้ที่จะสามารถต้านโรคต้านวัยชราได้เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ